สวัสดีครับ boy bk นะครับ มากับเสียง background ที่เป็นธรรมชาติ เสียงฝนตกวันนี้ฝนตกนะครับ พรำๆไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็ ยุ่งกับการทำปืน เอ เค ตัวนี้ จริงๆไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ปืนมายิงดีอยู่แล้ว เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ฟุต แต่ผม test ได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เอ่อ สามร้อยแปดสิบ ปลายๆ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เขาให้เขาให้ให้มาทำอะไรปืนกระบอกนี้ เขามาให้มาลดความแรงนะครับ เพราะว่าสนามที่เขาเล่นเนี่ย ขออนุญาตลืมใส่แว่น สนามที่เขาเล่นเนี่ย เขาไม่ให้เกิน สามร้อยหกสิบ ฟุตนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเลยมาปรับลดความแรง ผมก็ไม่ได้เอาสปริงอะไรใส่ใส่ใดๆใส่ให้เขานะครับ ผมว่าสปริงเดิมเนี่ยครับ แล้วก็ตัดออก เอ๊ะ ผมเอาถุงไปไว้ไหนละ ตัดสปริงออก อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ เปลี่ยนลูกสูบแล้วก็ตัดสปริงออกสองข้อ นี่สปริง สองข้อ แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบ modify เอาของยี่ห้อนี้นะครับ Energy มา modify เพิ่มความแข็งแรงขึ้น เดิมลูกสูบเขาเนี่ยมาตัวหลุดเป็นเป็นเหล็ก แล้วก็เขี้ยวที่หลุดสามแผ่นน่ะ สามเขี้ยวสุดท้ายเป็นเหล็ก แต่เขี้ยวดึงจนถึงเขี้ยวที่เดินเดินสูบมาเนี่ย ที่เฟืองดึงสูบมาเนี่ย ยังเป็นพลาสติกอยู่ เจ้าของก็บอกว่าเปลี่ยนไปได้เลย เราก็เปลี่ยนไปให้เขาก็มีลูกสูบ แล้วก็ลดความแรงนะครับ ชิมเฟือง set hop ตั้ง hop นะครับ กระบอกนี้ก็เสร็จไปก็คาดว่าชั่งน้ำหนักใช้ความรู้สึก น่าจะโอเค ตัดสองข้อแล้วมันก็น่าจะได้ สามร้อยหกสิบ อย่างที่ลูกค้าต้องการ ก็เลย ตัดแล้วก็ลอง test ดู ก็ได้ไปประมาณนั้นครับ ผลออกมามันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า ถึง สามร้อยหกสิบ นิดๆในบางนัด ทีนี้ ผม test แล้วล่ะ ผมจะมา test เป็นการส่งการบ้านให้ลูกค้าอีกทีนะครับ แล้วก็ใส่แม็ก ไขลานตอนใส่แม็กเนี่ย ไขลานมาให้ลูกปืนวิ่งขึ้นมารอที่ปากแม็กเฉยๆ ยังไม่ต้องไขเพื่อขึ้นลานนะครับ แล้วก็ใส่แม็ก ใส่แม็กเสร็จแล้วก็ไขลานได้ ทีเนี้ยไขไปเลยครับ สามสิบ ครั้ง ให้แม็กตึง ให้ลานมันตึง แล้วเราก็ ยิงทีนี้ผมใส่แบตไว้ละ safe อยู่ หลังคาไม่ทะลุนะอ่ะเหนียวไกลดู safe อยู่นะ แน่นอ่า ผมจะยิงไปทางไหนดีอะ Safe auto semi นะครับ auto semi เฟืองมันจะไล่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 กันลงมาอย่างเงี้ย จะบอกว่า พอ semi แล้วจะกลับไปเป็น auto เนี่ยนะ อย่างนี้ เราปรับมาที่ตรงกลางนะ จะเป็นเป็น auto มันไม่เป็น auto มันยังเป็น semi อยู่วิธีการก็คือ ปรับมาที่ safe กลับไปเป็น auto ใหม่ ก็คือกลับมาที่ตรงกลางใหม่ทีนี้จะเป็น auto มันจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ ก็ ไม่เข้าใจอะไรก็ ผมมาถามได้ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ความแรง อ่า มา test ความแรงกัน ว่าได้อย่างที่คาดหวังไหม ขออนุญาต เราถนัดขวาน่ะ สามห้าสี่ กล้องเห็นไหมครับ สามห้าหก สามห้าศูนย์ Error สามห้าสี่ สามห้าเจ็ด สามห้าสาม สามห้าเก้า สามห้าสอง สามห้าแปด สามห้าสี่ สามห้าเก้า ก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินสามร้อยหกสิบฟุตนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการ การจะปรับมาจาก safe เนี่ย เอ้ย จาก semi ให้มาเป็น auto ตรงกลางเนี่ย มันจะไม่เป็น auto นะ มันต้องปรับมาที่ safe ก่อน อย่างนี้ อ่ะ ยิงสนุกดีครับ hop ตั้งให้ไว้แล้ว ทำ marking ไว้ให้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเก็บก็สี่นัดที่อยู่ตรงนี้ก็ทิ้งไป หงายปืน ยิง semi safe ถอดแบตเตอรี่เก็บ อ่า จบเรื่อง อ่า วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะบังกล้อง ปืนยาว ปัญหาคือ คลิปที่แล้วผม รีวิวเจ้าก๊อกสิบเก้าไว้เรียบร้อยแล้วบอกว่า ก๊อกสิบแปด ผมอาจจะทำให้เขาไม่ได้ คุณน้องลูกค้าก็ อยากจะให้ทำให้ได้ คือการคิด ให้ออกเนี่ย มันบังคับกันไม่ได้ ถ้าคิดไม่ออกมันก็คือคิดไม่ออกนะ ที่บอกว่า เสียตัวที่หนึ่ง เสียตัวที่สอง เสียตัวที่หนึ่งนะ เสียตัวที่สอง อยู่ตรงชุดลั่นไก เสียตัวที่หนึ่งก็อยู่บนลั่นชุดลั่นไกที่ที่ให้เจ้าเนี่ยมันกด ตอนนี้สไลด์สามารถกดเสียตัวที่หนึ่งได้แล้ว ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจกลับไปดูถอยหลังไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันกดได้แล้ว เพราะผมไปแต่งเพิ่ม เพราะมันคิดออก แต่ก็ไม่ใช่ว่าคิดออก แล้วมันได้ผลหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนะ ตอนเนี้ย เห็นไหม เสียตัวที่หนึ่งถูกสไลด์กดรอไว้เพื่อให้ยิง semi มันก็เลยยิงได้แล้ว แต่มันก็มีปัญหาตามมาอีก อย่างเมื่อกี้บอกว่าคิดออก ไม่ใช่ว่าจะ สำเร็จเสมอ แค่ลองทำ มันไม่เสียหายอะไรลองทำดู ผมก็ทำสำเร็จ แล้ว ทำเสร็จประกอบเสร็จพอเช็คก็สำเร็จ แต่มันไม่จบแค่นั้น สิ่งที่ตามมาก็คือ มัน auto ไม่ได้ พอปรับมาที่ auto เนี่ย เนี่ย มันไม่ได้ นี่ไม่มีลูกนะ มีแก๊ส ที่ต่างว่า เห็นไหมพอพออัดคลิปนะ มันชอบ มันชอบทำให้หน้าแตก บอกไม่ได้ แต่พออัดคลิปปุ๊บ มันจะได้ มันจะได้ เนี่ย มันจะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น semi เนี่ย มันได้ปกติเลย ยิงได้ปกติเลย ที่ต่างยิง เห็นไหม โอ้ยนี่ผมดีใจมากเลย ที่มันสามารถกดเซียตัวที่หนึ่งหลบได้ ด้วยสไลด์บริหารกดเซียตัวที่หนึ่งให้มันหลบได้เนี่ย ทำให้ยิง semi ได้ ปกติเลย แต่พอปรับเป็น auto ปัญหาใหม่ เห็นไหม แล้วก็ไกลค้างด้วย เห็นไหม ตอนเนี้ยเหมือนเซียตัวที่สองอ่ะวืดตลอดเลย เกิดจากอะไร อ่าพอกดแรงๆปุ๊บ แก๊สรั่วเลย อ่า เอาใหม่ ปรับมาที่ semi ลูกหมดสไลด์ค้างด้วย ตอนนี้ ผมซ่อมก๊อกสิบแปดกลายเป็นก๊อกสิบเก้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็เลย จะไม่ได้รีวิวอะไรหรอก แค่บอก เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว เอ เค สี่เจ็ด นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเจ้าของเดียวกันอยากให้ช่วยพยายามทำให้หน่อย ความกดดันตรงนั้นทำให้ผม ทำได้ ทำได้จริงๆ แต่ความแรงได้ประมาณเนี้ย นะ ไม่ถึงไอ้กระบอกนู้นยังแรงกว่านะ แต่ยิงโอเคเลย อ่า ยิง semi นะ auto ไม่ได้ อ่ะ auto ดูนะ นี่มีลูกนะครับ เอาลูกหมดแล้ว โอเค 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 เดี๋ยวจะหาว่า test ไม่สมบูรณ์แบบนะ ผมใส่ไปประมาณ เจ็ดนัด แล้วเปิดที่โหมด auto ยิงดู มันจะมี มันจะมีปัญหาอย่างนี้ แล้วก็หมด คือไม่ smooth <laughs> ไม่ smooth แต่จริงๆผมปืนสั้นผมไม่อยากให้ยิง auto อยู่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนสั้น ปืนอัดแก๊สทุกชนิด ผมไม่อยากให้ยิง auto อยู่แล้ว มันจะทำให้แม็กเย็นแล้วก็วาล์วปลิ้นได้นะครับ ผม เน้นไปส่งการบ้านตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้แถม ส่งการบ้านแถมให้ที่ต่างว่าเป็นก๊อกสิบเก้าแล้วกัน อ่า อยู่ในโหมดเซต เอ้ย auto อยู่นี่ นะ ที่ต่างว่าเป็นก๊อกสิบเก้าแล้วกัน ลูกหมดสไลด์ค้างไหม ก๊อกสิบ เก้าอีกกระบอกหนึ่งกลับไปนะครับ จริงๆก๊อกสิบแปด ผม เริ่มต้นที่เขาส่งปืนมาเนี่ยเขาไปจับปืนมือสองมา เอ่อ เป็นลูกค้าเก่านี่แหละ แต่ผมต้องอธิบายให้ละเอียดก่อน ปืนอัดแก๊สมือสอง จะให้ modify บอกได้เลยที่นี่ไม่รับ modify แค่ทำให้มันกลับมายิงสมบูรณ์แบบ ก็บุญโขแล้วนะครับ ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะครับ แค่กลับให้มายิง สมบูรณ์แบบได้นี่ มันไม่สมบูรณ์แบบด้วย เห็นไหม มันก็ยังกลายเป็นมีปัญหาอยู่ ผมทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ ใคร modify เก่งก็ส่งไปที่นั่นแล้วกันนะครับ ผมไม่เคย modify ปืนอัดแก๊สได้เลย อืม จริงๆ ผมแค่ทำให้กลับมายิงได้ ก็บุญโขแล้วนะครับ นะครับ สามกระบอกนะครับ สั้นสอง ยาวหนึ่ง ก็ขอจบคลิป modify <laughs> ไม่ใช่ modify จบคลิปส่งงาน เจ้าของขอนแก่น จำ จำผิดหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ นะครับ เพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง boy bk ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองห้าหก จะวาง เอ่อ address ไว้ใน description นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ